สวัสดีครับ ตอนนี้นานรีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่อง Super แปดหรือ มหานิบาต หรือรับบันทึกโลก เมื่อเหตุการณ์วันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากับคุณล่าง นะครับ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เมื่อวันที่สอง ต่อมาเหตุการณ์ที่สองกับการจากการจากสู่เหตุการณ์ที่สองวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเหตุการณ์ผงรางวัล ยิ่งใหญ่ของมายาทีวีอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ หญิงออนได้รับรางวัลสาวเจ้าเสน่ห์คู่จิ้นและรางวัลดาวรุ่งหญิง นะครับลักกี้นะครับ ทางของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักกีฬาและบันเทิงอย่างน่าชน นะครับ สามปกก็คือ หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ แต่มีเรื่องย่อและชนจีจีเนี่ยก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ส่งกับยูทูบอายุตั้งแต่สิบสามปีขึ้นไป มีชาติไทยมีโลโก้ยูไนเต็ดเอนเตอร์เทนเมนต์โลโก้ยูไนเต็ดโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ดีกาพันดีโอซีดีวันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่วันจักรหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อช่วง ออกงานสู้คดีและจักรหน่ายเอาหนักสิบ สิบสองปีนะครับน่าน่าเกิดสิบสามปีนะครับอุกดีและจักรนายออกหนังสือสากลไทยสาวชนให้เต้บักส่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทิศเลขที่สามสิบหก เปิดภาคเรียนกสิรินะซูซันนิทเนนช่วงเปิดเทอม หลังวันก่อนก่อนหลังวันลอยกระทงก่อนลอยกระทง ก่อนก่อนวันลอยกระทง ก่อนลอยกระทงหรือรอบราชพันหนึ่งร้อยวันสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนวัน ก่อนวันนายสูตรรัตเธอราชินีวัดดีราสงหลวง และเปิดตัวรายเปิดตัวช่องใหม่เวิร์คพอยท์ทีวียัตทีวี และแฮปปี้โฮมเวิร์คพอยท์และช่องฮอกช่องฮอตทีวี เปิดตัวรายเปิดตัวรายการเปิดตัวรายการตลกหนักเปิดตัวรายการตลกหลังกาลาดรายการเกมกำแพงซ่ารายการเจ็ดกระเด็นและรายการห้องข่าวเจ็ดสี สารการ และ และสารการจากนังท่วง มีจุกสองแผ่น แผ่นแรกนะครับ ไม่จะเป็นหมายยาทอยอ นะครับความยาวก็คือหนึ่งร้อยสิบสองนาทีจุกสองแผ่น และ จะเป็นหมายยาทอยอหนึ่งเก้าสามสามห้าสี่ค่าหลักการดักเงินโลกบริษัทยูไนเต็ดเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด แผ่นแรกเหมือนกับ ดี วี ดี เลย วิดีโอนี้โลโก้แล้วดูเอเทเมนต์ดีดีโอซีดีดิวัน สภาพแผ่นนะครับถือว่าไม่มีรอยนะครับผมซื้อเลยยังสตาร์เจ็ดไมทีวีเดนิสอาเลยผมเลยผมซื้อมาจากนะครับ อี โอ เอส นะครับหนึ่งร้อยสี่ที่จังหวัดหัวหินนะครับแผ่นสองคุตกานะครับ แผ่นสองก็ไม่มีรอยแผ่นสองก็ไม่มีรอยนะครับไม่ค่อยมีรอยมีรอยใหม่อยู่นะครับดูได้อยู่ดูได้ดูได้อย่างแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ